สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WTF Channel ทุกคน วันนี้เราพบกับเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับ ก็ อัปเดตโหมดล่าสมบัติมาแล้วนะครับ แล้วก็คริสตัลนะครับ คริสตัลนี่คือถ้าเรามีคริสตัลครบก็สามารถปลดล็อกคริสตัลเนี่ยเอาตัวละครได้เลยนะครับ อย่างทริเซียเนี่ยเขากำหนด 1,900 คริสตัล ถ้าสมมุติเรามี 1,900 คริสตัลก็ ปลดล็อกเลยได้ครับ แล้วก็จะได้เลย อันนี้เป็นตัวละครนะครับ ไม่จะเป็นเจาะรูการ์ด S บวกก็มีนะครับ การ์ด S A บวกนะครับ แล้วมีจี้เครื่องรางด้วยนะครับ ก็ช่วยในการหาง่ายขึ้นนะครับ จะหาคริสตัลมาจากไหนก็คือ หาจากโหมดล่าสมบัตินะครับ นี่ เนี่ยครับ โหมดล่าสมบัติ มาโจมตีอันนี้ก็คือ เนี่ยเขาจะถ้าสมมุติผู้เล่นอีกฝ่ายเก่งเกินไปแล้วหาอีกครั้งได้เราก็จะเสียทองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ครั้งนี้500ครั้งต่อไปก็เพิ่มเป็น 1,000 นะครับ แต่ว่าผมจะมาเล่นคนเดียวนะครับ เนี่ย เล่นคนเดียวมันก็จะมี3โหมดครับ คือโหมดง่าย โหมดธรรมดา แล้วก็โหมดยากนะครับ ถ้าเราจะปลดล็อกโหมดธรรมดาได้ คือเราต้องผ่านโหมดง่ายไปทั้งหมดก่อนนะครับ โหมดง่ายก็มีทั้งหมด5 stage นะครับ ถ้าเราผ่านเนี่ย มี5 stage นะครับ ถ้าเราผ่านหมดเราก็จะสามารถ ไป stage ที่2ได้ไปได้ไปได้จนผ่าน5 stage นะครับ ก็จะปลดล็อก ในโหมดธรรมดานะครับ 7 แต้ม เอาเลยก็ได้นะ อย่างไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละ แต่ 5-1 นี่ขอเอาการ์ด S ก็พอ กลัวแพ้ หรือว่าเอา A บวกดี ผมมีไหม ไม่มี อ่ะ สตาร์ทเลยครับ ถ้าเราชนะ2ใน3นี่ก็ถือว่าเราชนะเลยนะครับ ผ่านด่านเลย แต่ถ้าแต้มเท่ากันอ่ะ ก็จะเสมอนะครับ อันนี้ยังไงผมก็ชนะแล้วแหละ เพราะตัวแรกเขามา5ตัวที่2ตัวที่3เขาจะต้อง1แต้มนะครับ เพราะเขากำหนดแค่7แต้ม โอเคครับ เนี่ยเราผ่านไปแล้วนะครับ ไป stage ถัดไปเลยครับ แต่ละ stage ก็มีรางวัลให้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มา stage ใหม่แล้วนะครับ โอ้ 12 แต้มครับ เอางี้ก็ได้ครับ เพื่อเป็นการไม่ เปลืองตังในการสุ่มนะครับ ก็เอา S บวกนะครับ ลุยเลยครับ การ์ด A นี่จะเพิ่มแต้ม1แต้มนะครับ การ์ด A บวกจะเพิ่ม2แต้ม การ์ด S 3แต้ม แล้วก็การ์ด S บวก4แต้มนะครับ คือจะเอามาบวกกับแต้มที่เราได้มานะครับ นี่ชนะครับ ไป stage ต่อไปนะครับ stage ที่3แล้วนะครับ อ๋อ stage ที่3นี่มี A บวกมา1ใบนะครับ เห็นว่าจะเก่งขึ้นแล้วนะครับ 9 ครับ ถ้าเราไม่พอใจแต้มที่ได้ก็สามารถสุ่มได้นะครับ แต่เอาอย่างนี้แล้วครับผม สตาร์ทเลยครับ นี่ชนะแล้วครับตัวแรก ชนะแล้วครับ ชนะ3ตัวเลยครับ อ๋อ ครับ stage ที่4แล้วครับ ก็ใกล้จะผ่านแล้วนะครับ ทำไมด่านนี้มีแต่ A ทั้งนั้นเลยอะ A บวกไม่เห็นมีเลย 8 นะครับ ผมไม่ค่อยชอบสุ่มอะถ้านอกจากจะแต้มจะแย่จริงๆก็จะสุ่มอยู่แหละ โอเคครับ เราชนะอีกตัวก็ผ่านครับไป stage สุดท้ายครับ โอเคครับ ผ่านแล้วเราก็จะไปเคลียร์ stage สุดท้าย stage ที่5นะครับ stage สุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ A บวก2ใบเลยนะ ด่านสุดท้ายแล้ว 7แต้มอีกแล้วนะครับ ส่วนมากนี่จะเป็น7แต้มนะ เพราะ7แต้มนี่ยากมากๆเลยครับ ผมขอเอา S บวก3ใบเลยละกัน ก็น่าจะผ่านอยู่มั้ง ตัวแรกก็ชนะแล้วครับ เหลืออีก1ตัวชนะแล้วก็โล่งใจแล้วครับ ผ่านแล้ว โอเคครับ ชนะแล้ว ตัวนี้แล้วก็ชนะนะครับ เคลียร์ stage เสร็จแล้วนะครับ ก็ stage แต่ละโหมดก็จะ เล่นได้วันละ stage เท่านั้นนะครับ ถ้าเราเคลียร์เสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิดเล่นในเวลา 4 นาฬิกานะครับ 4 นาฬิกานี่ไม่รู้ว่า 4 โมงเย็นหรือตี 4 แต่ผมน่าว่าน่าจะตี 4 นะครับ ก็มาดูรางวัลได้นะครับ นี่ ก็ได้รางวัลมานะครับ เล็กน้อย ต่อไปก็จะลองมาเล่นที่โหมดโจมตีนะครับ โจมตีเนี่ยก็จะได้คริสตัลนะครับ โอ้ คนนี้ก็ น่าจะโหดอยู่ เอาคนไหนดีอะ โอ้ ยิ่งสุ่มยิ่งเปลืองตังค์ครับ เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ เริ่มเลยครับ อย่าบอกว่าแต้ม7อีกนะ 7นี่แต้มที่ยากมากเลย 12 ครับ แต้มยิ่งน้อยยิ่งยากครับ อย่างนี้ก็โอเคอยู่ครับ ตัวแรกเราจะ เอาเป็น S บวกแล้วกัน หรือว่า S ธรรมดาดี S ก็ได้อะ นี่ก็ S บวกเลยนะครับ จะชนะหรือเปล่านะ อันนี้คือแพ้ครับ อีก2ตัวนี้คือเราต้องชนะให้ได้นะครับ โอ้งั้นตัวนี้เขา6ผมแพ้แล้วล่ะครับ ตัวนี้เขาก็ได้6เนี่ย แพ้แล้วครับ แพ้แล้วก็ไม่ได้นะ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Channel ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของ Channel ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ